بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์นะครับกลับมาเจออีกครั้งนะครับ เรากำลังอยู่กับแบบฝึกอ่านกีรออาตีเล่ม3นะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าที่38หน้านี้นะครับก็จะมีการมาฝึกฝนนะครับเน้นย้ำในเรื่องของการออกเสียงตัวอัยน์นะครับตัวอัยน์กับ สระฟัตฮะห์กัสเราะห์แล้วก็ดอมมะห์นะครับ ที่จริงแล้วสระ3ตัวนี้เราก็เรียนไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวอัยน์นะครับเราก็เรียนผ่านไปแล้วล่ะนะครับ แต่เนื่องจากว่าที่ผ่านมานะครับในเนื้อหาก่อนหน้านี้เล็กน้อยนะครับเราฝึกฝนเรื่องของการออกเสียงตัวอัยน์ซูกูนนะครับการผสมเสียงนะครับตัวอัยน์ซูกูน ก็เหมือนกับเป็นการต่อเนื่องนะครับเพื่อเป็นการเน้นย้ำนะว่าการอ่านออกเสียงตัวอัยน์นะครับเราจะต้องออกเสียงให้ถูกต้องนะครับเนื่องจากว่าเสียงของตัวอัยน์นะครับก็ เป็นลักษณะเสียงที่ไม่มีในเสียงของภาษาไทย นะครับมันคล้ายๆเสียงของออ่างนะครับตัวออ่างนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็จะมีลักษณะเฉพาะนะครับที่ไม่เหมือนนะดังนั้นก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราจะต้อง ฟังนะครับฟังแล้วก็พยายามออกเสียงนะครับให้ถูกต้อง นะทีนี้เรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับ ตัวอัยน์นะครับใส่ฟัตฮะห์นะครับอ่านเสียงสระอานะครับสั้นๆนะครับ อา อา แหล่งกำเนิดเสียงของตัวอัยน์นะครับมาจากลำคอนะครับประมาณกลางๆลำคอนะครับ อีกทีนะครับ อา ต่อมานะครับเมื่อใส่กัสเราะห์นะครับอ่านว่าไอ ไอ มันเหมือนจะต้องบีบเสียงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เสียงมาจากกลางๆลำคอนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อใส่ดอมมะห์นะครับอ่านเป็นเสียงสระอูสั้นๆนะครับ เอา เอา อีกรอบนะครับอา ไอ เอา ก็ ต้องลองฝึกฝนดูนะครับลองฝึกฝนดูนะครับ โอเค ในส่วนที่เป็นแบบฝึกด้านล่างนะครับแนะนำนะครับเหมือนเดิมเลยก็คือ ถ้าลองฝึกออกเสียงแล้วคิดว่าโอเคน่าจะพอใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็เข้าใจเนี่ย แนะนำว่าลองพยายามอ่านด้วยตัวเองสักรอบหนึ่งก่อนนะครับสำหรับหน้านี้นะครับในส่วนแบบฝึกหัดข้างล่างนะครับแล้วก็หลังจากนั้นค่อย กลับมาฟังนะครับแล้วก็กลับมาอ่าน ด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของผมนะครับผมก็จะทำการอ่านนะครับ หน้านี้ก็ประโยคไม่ยาวนะครับเอาเป็นว่าคำละนะครับประโยคละ2ครั้งแล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ อาซาบันอาลีมัน สังเกตนิดนึงนะครับ ในนี้นะครับก็จะมี2ตัวที่เสียงคล้ายกันนะครับแต่คนละตัวนะครับ ตัวแรกนี่ก็คือเสียงอา ตัวอัยน์นะครับฟัตฮะอาส่วนตัวนี้นะครับฮัมซะห์นะครับใส่ฟัตฮะอา สังเกตนะครับอา เสียงจะมาจากส่วนลึกของลำคอนะครับเสียงมันจะมาจาก ส่วนที่อยู่ต่ำกว่านะครับเสียงตัวอัยน์นะครับเสียงตัวอัยน์เนี่ยจะอยู่ประมาณกลางๆลำคอนะครับ อา กับอันนี้อา เวลาเราออกเสียงก็ต้องให้มันต่างกันนะครับ ลองดูนะครับ อาซาบันอาลีมัน อีกรอบแล้วกันอาซาบันอาลีมัน ต่อมาครับ อิรอมาซาติลอิมาดี ตรงนี้ก็มีจุดสังเกตเหมือนกันนะครับ ตัวแรกนะครับตัวฮัมซะห์นะครับกัสเราะห์อี แต่ตัวนี้นะครับตัวอัยน์กัสเราะห์นะครับอ่านว่าไอ สังเกตนะครับอี ไอ งั้นเราต้อง ฝึกฟังนะครับฟังบ่อยๆนะครับให้คุ้นหูนะครับแล้วก็ลองฝึกออกเสียงนะครับอาจจะยากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อาจจะ ไม่มีพื้นฐานนะครับในส่วนภาษาอาหรับมาก่อนเลยนะครับ ก็ต้องฝึกเยอะๆนะครับ อีกสัก2รอบแล้วกันนะครับ อิรอมาซาติลอิมาดี อิรอมาซาติลอิมาดี ฟะตาบะอะลัยกุม ฟะตาบะอะลัยกุม ลิยูเราอะมาละฮุม ลิยูเราอะมาละฮุม อิลมัลยะกีนี อิลมัลยะกีนี ฟะตานุลมุมินีนะ ฟะตานุลมุมินีนะ มะอัลอุสริ ทีนี้ก็เป็นเสียงตัวอัยน์นะครับอัยน์ดอมมะห์นะครับอูนะครับ อีกรอบนะครับ มะอัลอุสริ บิสขอไปครับบิมิสลิมาอูกิบะ ตัวนี้นะครับตัวอัยน์อู มีดอมมะมีวาวข้างหลังนะครับอ่านสองจังหวะนะครับอู บิมิสลิมาอูกิบะ ฟีอีชะติน ฟีอีชะติน อาซาบุนอาซีมุน อาซาบุนอาซีมุน อัสมะวะอารอ อัสมะวะอารอ นะครับเอา อานะครับสังเกตนะครับมันจะมีเสียงตัวที่คล้ายกันอีกแล้วนะครับตัวแรกก็เหมือนกันนะครับอา นะครับเสียงต้องต่างกันนะครับเอา ตัวไอนะครับอีกรอบแล้วกันนะครับ อัสมะวะอารอ วาซิอุนอาลีมุน วาซิอุนอาลีมุน โอเคนะครับก็สำหรับหน้านี้นะครับก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับหน้าถัดไปนะครับยังอยู่เรื่องของการฝึกฝนการออกเสียงตัวอัยน์นะครับเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้การฝึกฝนหน่อยนะครับก็อย่าท้อแท้นะครับอดทนนิดหนึ่งนะครับ ฟังบ่อยๆนะครับแล้วก็ฝึกออกเสียงบ่อยๆนะครับเมื่อเราคุ้นชินกับมันเนี่ยอินชาอัลลอฮ์นะครับเราจะสามารถออกเสียงนะครับตัวนี้ได้อย่างถูกต้องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับ ผมก็คงขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์